ครับสวัสดีครับสำหรับท่านผู้ชมที่ทำการเกษตรนะครับแล้วก็กำลังวางแผนที่จะเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงควายนะครับแล้วก็พื้นที่ของท่านนะครับมันมีหญ้าคาขึ้นรกนะครับท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าหญ้าคาวัวควายมันกินหรือไม่มันกินครับถ้าเป็นหญ้าคาที่อ่อนๆนะครับที่เราตัดแล้วก็มันขึ้นมาใหม่ๆวัวควายนะครับมันจะเล็มกินจนหมดนะครับแต่ถ้าเราปล่อยให้หญ้าคาต้นมันแก่นะครับเวลาเราเอาวัวควายไปปล่อยนะครับมันก็จะกินแต่ยอดยอดมันนะครับวิธีแก้ปัญหานะครับวัวควายมันไม่กินหญ้าคาที่แก่ๆนะครับท่านผู้ชมต้องตัดให้มันกินนะครับสำหรับที่สวนผมนะครับผมจะทำเกษตรแบบปลอดสารเคมีนะครับผมจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าจะเห็นได้ว่าหญ้าคาที่สวนผมนะครับมันสูงเกือบๆถึงเอวผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตัดหญ้าคาเอาไปให้วัวแล้วก็ควายกินนะครับว่ามันจะกินดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมหญ้าคานะครับพอเราตัดมาให้วัวให้ควายกินมันก็จะกินดีนะครับมันจะกินหมดทั้งต้นเลยแต่ถ้าเราปล่อยให้มันกินเองนะครับมันก็จะเลือกกินแต่ยอดๆนะครับสำหรับโปรตีนของหญ้าคานะครับจากที่ผมหาข้อมูลมาจากกองอาหารสัตว์กรมปศุสัตว์นะครับหญ้าคามีโปรตีน แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบโปรตีนนะครับระหว่างหญ้าคากับหญ้าชนิดอื่นนะครับเช่นหญ้ากินนี่สีม่วง หญ้ากินนี่สีม่วงมีโปรตีน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฟางข้าวมีโปรตีน สามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นโปรตีนของหญ้าคานะครับที่เทียบกับหญ้าชนิดอื่นๆนะครับ ถ้าที่สวนของท่านผู้ชมมีหญ้าคาขึ้นเยอะๆเราไม่ต้องตัดทิ้งนะครับเราสามารถตัดหญ้าคานำมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของเราได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและรับชมพบกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ